คุณผู้ชมอร่อยมากจริงๆนะคะคุณหมอคะเมื่อกี้ก็ยั้งปากแทบไม่อยู่
เวลาที่เรากินอาหารอะไรอร่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่าอะไรที่เราอร่อยเรามักจะเผลอลืมตัวไปครับกินเยอะเกินไปวันนี้เนี่ยพี่มีวิธีง่ายๆที่จะช่วยในการคุมการกินของเราแบบที่เรียกว่าเราทำได้เองด้วยและไม่เครียดด้วยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เวลาเราจะกินอาหารอะไรอร่อยหน่อยนะ
ค่ะ
ต้องใช้มือนิดนึงแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้มือหยิบกินนะแต่หมายถึงว่าให้จดครับคุณผู้ชมครับบันทึกไดอารี่หรือว่าการกินในแต่ละมื้อของเราครับจะได้รู้ว่าเรากินอะไรไปบ้างเพราะอย่างน้อยเนี่ยเวลาจดเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะกินอะไร
อ้าว
อื
มันทำให้เราได้คิดก่อนคุณเก๋ของเราเนี่ยจะทำภารกิจที่จดไดอารี่ครับเพื่อมาดูว่าอาหารที่เรากินแต่ละมื้อเนี่ยครับจะเอามาปรับยังไงเราสามารถที่จะปรับชีวิตแล้วก็พิชิตสุขภาพได้
ม อื ม
ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นภาพแล้วตอนนี้ไปชมคุณเก๋นะคะในภารกิจ
อืม <clears throat>
Diet Diary กันเลยค่ะ
ครับผม
จากสัปดาห์แรกๆที่เก๋ได้มีการเรียนรู้การจด Diet Diary แล้วก็การนับแคลอรี่ในการกินเราเปลี่ยนการกินเลยอะจะเลือกกินมากขึ้นอาหารให้อะไรกับเรามากน้อยยังไงจำเป็นไหม หรือว่าเราร่างกายเราสามารถเผาผลาญได้มากหรือน้อยกว่าอาหารที่เรานำเข้าไปอะค่ะ เก๋รู้สึกว่าที่เราลองได้ทำมาเรียนรู้มาเรารู้สึกดีกับความคิดดีกับร่างกายของเรามากขึ้นเพราะว่าน้ำหนักเริ่มลดลงอาจจะได้ไม่มากหรือในเวลาอันสั้นแต่ก็รู้สึกว่า เรามีความใส่ใจในการที่จะเลือกกินก็รู้สึกว่าดีกับตัวเองแล้วสุขภาพเราดีขึ้นด้วย
ไม่น่าเชื่อนะคะกับการแค่นั่งจดบันทึกไดอารี่ทุกๆวันว่าเราทานอะไรไปบ้างเนี่ยมันจะช่วยเปลี่ยนชีวิตปรับทัศนคติได้มากขนาดนี้
สำหรับบางคนนะคุณมิ้นสามารถที่จะปฏิวัติชีวิตได้เลยแหละครับในเรื่องของการ
ค่ะ
อืม
เขียนไดอารี่ diet เนี่ย
ใช่ครับ
ตอนแรกอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนิดนึงครับแต่ไม่มากหรอกครับเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านทำได้แล้วต่อไปมันจะเป็นอัตโนมัติไปเอง
ค่ะ
ครับ
ว่าแต่ของคุณแจ็คล่ะคุณแจ็คมีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
นั่นน่ะสิ
จริงๆผมโชคดีเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเวลาไปออกกำลังกายก็ไม่เบื่อเบื่ออย่างเดียวคือ
ค่ะ
รถติดขับรถก็1 ชั่วโมงแล้ว
วาย
เลี้ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า <laughs>
โอ้ตายแล้ว นี่คุณผู้ชมทุกคนก็จะมีอุปสรรคในชีวิตมากมายคิดไปเองก็ได้หรือว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆก็ได้แต่ว่าวันนี้ค่ะเราโชคดีมีโค้ชมิ้กกี้ของเราแล้วรออยู่ช่วงหน้าแล้วกับวิธีปลุกใจให้ไปออกกำลังกายค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับกูรูด้านการออกกำลังกายนะคะที่จะมาให้คำแนะนำดีๆกับเราเรื่องของการปลุกใจให้อยากออกกำลังกายโค้ช
ครับผม
ครับผม
มิ้กกี้
เราแข่งทำอาหารกันแล้วใช่ไหมครับ pre workout
ครับ
ถูกแล้ว battle กันไปแล้ว
ใช่แล้วแต่ว่ายังไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจน งั้นเดี๋ยวเรามาวิดพื้นกันเลย
มา
พี่แจ๊คได้เลยค่ะ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ไป
ไป
1 2 3มันยังเบาๆอยู่เนาะ
ไป
อีกนิดนึงครับพอแล้วครับ
แจ็คเร็วๆ
นะผม
โอ้โห
แรงเหลือมาก
อุ้ยตายแล้ว
โอ้แต่ดูคุณแจ็คแบบเหนื่อยแบบ
นี่ นะผมยังสบายสบายอยู่เลย
หูแดง
โอ
โอ้
เลยนะ
้
ถามจริง
ฮะ
รู้สึกว่าทำได้เยอะกว่าตอนทำอยู่คนเดียวปะ
เยอะเยอะแล้วเร็วแล้วแบบเร็วด้วย
เหมือนมีคู่แข่งอยู่ข้างๆใช่ไหม
รู้ไหมเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ครับใช่
มิกกี้ก็ไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อะ
การที่เรามี gym partner หรือว่ามี buddy ในการออกกำลังกายนะ
ค่ะ
จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคู่แข่งหรือว่ามีเพื่อนที่คอยพาเล่นด้วยกันเราสามารถเขียนน้ำหนักที่เรายกแข่งกับเพื่อนได้แต่ถ้าไม่มีใครมาเล่นด้วยจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ข้อที่2เลยคือการสะกดจิตต้องครับ
สะกดจิตคนอื่นให้มาเล่นด้วย
จิตที่แบบ พูดเหมือนกับหมอเลยนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
การที่เรามี
<laughs>
รูปไอดอลหรือว่าคน
ค่ะ
อืม
ที่เราอยากมีรูปร่างแบบนั้น
อ๋
เป็นแรงบันดาลใจนะ
ถูกต้องครับ
อ
อย่างนี้นี่เอง
ไว้คอยดูตลอดไอดอลผมเลยครับคือโรนัลโด
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวนี้หนุ่มๆที่เขาหุ่นดีๆกันคุณอย่าเข้าใจว่าเขาเป็นเกย์นะที่เขานั่งจ้องดูผู้ชายหุ่นดีนี่คือเขาเป็น
อืม
ดูว่าเป็นแรง
แรงบันดาลใจแจ็คเองมีไหม
ก็คงจะเป็นแบรดพิตต์ตอนกำลังฟิตๆก็ได้
แต่ว่าข้อเสียคืออะไรรู้ไหมคะ
ทำไมอะครับมิ้น
บางครั้งดูทุกวันเราเริ่มท้อค่ะ
อ้าว
อ๋อ
มันต่างกันฟ้ากับเหวมากเลยค่ะ
อ๋อมีเทคนิคง่ายๆอยู่ก็คือว่าปกติเราตั้งเป้าเอาไว้จะลดสักประมาณ10กิโลก่อนหั่นจาก10กิโลอาจจะเหลือ5กิโลก่อนก็ได้มาทีละนิดทีละนิดค่อยๆเดินไปทีละหน่อยครับแต่ถ้ามันมีก้าวแรกแล้วเดี๋ยวมันก็ไปถึงดวงดาวเองครับ
คมขนาดนี้หนูก็ต้องคมบ้างเป็นทิปข้อที่4ผูกความสำเร็จ ไว้กับ
เหมือนจะไปแตะดวงดาว
ความพอใจค่ะมิ้นลดน้ำหนักในช่วงเวลาที่ผ่านมาถึงเป้าหมาย5กิโลมิแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
เราต้องผูกมันไว้กับความพอใจค่ะ
อืม อืม
นี่ไงคุณผู้ชม
โอ้ดูฟินมาก
ก็เหมือนให้รางวัลกับตัวเองอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะให้รางวัลตัวเองแล้วอย่าลืมว่าอย่าให้มากเกิน
เดี๋ยวผมยังมีอีกข้อหนึ่ง
อ้าวเหรอคะ
อืม
ครับผม workout diary
ค่ะ
ก็คือเป็นการจด workout ของตัวเองสมมุติเรา plan workout เสร็จแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะจดดูว่าโอเควันนี้เล่นกี่ทีน้ำหนักเท่าไหร่
ค่ะ
อื
แล้วเราคอยดูว่าพัฒนาการของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับเรา
ม
หุ่นสวยในฝันใกล้แค่เอื้อมจริงๆแต่ตอนนี้ค่ะเรามีคำถามจากทางบ้านเราอยู่ใน Facebook เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันค่ะ
คืออย่างนี้ครับมันมีกรณีอยู่เคสหนึ่งนะที่เป็นสาวเลยนะครับแล้วเขาก็พยายามที่จะลดน้ำหนักลดได้อย่างดีเลยครับประสบความสำเร็จด้วยแต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งมันมีบางส่วนที่เป็นส่วนเกินมีหนังตรงพุงย้วยขึ้นมามิ้น
ค่ะ นี่เกิดขึ้นจากอะไรอะคะ
หนึ่งลดเร็วในช่วงแรกกับอย่างที่สองตัวคนเราเนี่ยมันเหมือนกับขนมชั้นนะครับชั้นบนคือหนังชั้นล่างก็คือเรื่องของไขมันหรืออะไรทั้งหลายแล้วก็ชั้นใต้ก็เป็นกล้ามเนื้อเวลาที่ลดไปเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อหายไขมันที่อยู่ตรงกลางหายเนื้อมันก็จะยุยย้วยนี่ก็คือกลไกในด้านการแพทย์ครับมี
ครับ ถ้าในด้านการออกกำลังกายใช่ไหมครับอย่างเช่นคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยถ้า
ฮะ
ค่ะ
cardio เยอะๆผู้หญิงชอบทำส่วนมากอะไรเงี้ยจะชอบ burn อย่างเดียวเลย
ค่ะ
ไม่ยอมเล่น weight เพราะกลัวตัวใหญ่พอไม่เล่น weight ตรงเนี้ยจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยไม่มี พอไม่มีปุ๊บเนี่ยไขมันที่หายไปเนี่ยมันก็จะเริ่มย้วย
คือมันจะทำยังไงล่ะที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็ต้องกินอาหารที่มันช่วยในการเสริมสิ่งที่ขาดไปให้เติมเต็มขึ้นอาจจะได้ไขมันดีจากปลา
ค่ะ
นะครับอาจจะได้เรื่องของกล้ามเนื้อจากโปรตีนจากเนื้อสัตว์
อกไก่
ใช่ครับไข่ขาวก็ยังได้
อย่างที่ว่ากัน
ก็คือพวกที่ให้โปรตีนทั้งหลายแล้วถ้าในด้านของการออกกำลังกายการ cardio อย่างเดียว นะครับ
อืม
ก็อยากจะให้เปลี่ยนมาเป็นเล่น weight training ด้วยควบคู่กันไป
ค่ะ
อย่างที่โค้ชมิกกี้บอกสลับกันไป แล้วก็เรื่องของการกินครับ กินอาหารที่มันช่วยในเรื่องของการสร้างกล้าม แล้วก็เติมเต็มในเรื่องของไขมันดีครับ
ถ้าใครมีคำถามอะไรด้านสุขภาพนะด้านอาหารด้านการออกกำลังกายถามมาได้เลยค่ะทาง Facebook Fanpage ของเรากินเปลี่ยนชีวิตนะคะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
สนุกมากๆแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้ใหม่ๆได้สาระใหม่ๆแล้วก็ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ
พวกเราก็ขอขอบคุณน้องแจ็คมากๆนะคะรู้สึกสนุกมากเป็นเกียรติมากแล้วก็
ครับ
ขอบคุณคร
มีความสุขมาก
ขอบคุณ
ับ
ขอบคุณครับ
ครับ
และวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะจาก Botany Beach Resort ค่ะรวมถึงเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก Has Scene แล้วก็ On Board ค่ะ
คราวหน้าเราจะไปเปลี่ยนชีวิตใครนะครับ ติดตามกันได้ในกินเปลี่ยนชีวิตสัปดาห์หน้าครับ
ไปแล้วค่ะวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ